ปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอน
ก็ลองดูโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ
แล้วก็หายปวด โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบาย ลุกแบบไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮ
ก็นี่ไงก็
นี่นะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆเลย
เออ
แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆ โอ้โฮ น่ารักมากๆอ๋อจริงมากเลยอืม
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูน แน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อน
ห้า อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ?
จริงมากเลยค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะแม่ซึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้น
อืม อือฮึ คุณแม่นะคะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ก็จะมาทานให้ดู การันตียืนยันปลอดภัยหายห่วงนะคะ
กินยัง
อา คุณ คุณแม่จะทานแล้วนะคะ ทานได้เลยค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ คุณแม่อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวด กระปรี้กระเปร่าขึ้น เดินได้แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยวเทหน่อย
หมดแล้ว
พอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลย
ค่ะ
อยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
สิบ กว่าซองค่ะค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้า ๆ ไปเดินบิณฑบาตจะมี ต อาการทรมานมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆก็ลองดูโยม
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้ คุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สามแต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
ค่ะ เจอดีบูนก่อน
พี่ก็โชคดีไปพี่ลองมาเยอะแล้วลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้ เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหม ทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะ
อืม ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้ว ผ่าก็ผ่ามาแล้ว
ใช่
ตัวอื่นเราก็ลองมาแล้ว
ค่ะ
จะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
หลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูน
หลังจาก
อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
ประมาณวันที่เจ็ดขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
อือฮึ ๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ย ขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
เดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย คือคนที่เป็นอ่ะ ถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน ครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่ที่กลับมาเดินได้แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
อือฮึสิ่งดีๆ โอ้โฮ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมกินมานี่ผมไม่เคยเห็นตัวไหนที่จะดีเท่าดีบูนนะครับ
โอ้โฮ
คือกินกินมาตลอดแหละผมเอาศักดิ์ศรีของผมมารับรองได้ว่าตัวนี้ไม่ได้โกหกครับ ผมกินจริงอย่างแม่บ้านผมนี่เขาเป็นคนที่หัวแข็งมากเรื่องยานี่เขาก็เขายังยอมรับเลยพอเรามาทานดีบูนนี่ดีจริงๆครับ
อืม อืมอืม อือฮึ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
แบบนี้ค่ะ
ผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะ ผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก เจอดีบูนเอาอยู่เลยมั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
<laughs> สุดยอด